สวัสดีจ้า มาเก็บตำลึงได้หลายกำมือหนึ่ง เก็บอยู่หม่องสวนอันนี้เพิ่นอู้ยผักบุ้งคือแตกยอดงามเอาคักแท้มีแต่ยอดงามๆเลยขาวจุนพูนอยู่พุ่นจังไดสิไปเก็บได้บัดนี้กฐินก็งามเพราะกฐิน เอาไปกินกับป่นปลากระป๋อง กินไปแล้วรอบนึงก็กินอีกรอบดิอืมสระน้ำดินถม ไปทางใดใดเนาะไปทางนี้ใดบ่วะเดี๋ยวยางลองยางลงไปเบิ่งก่อนยางใดบ่เนาะเนาะมือนขีดมือนขี้ตมตกน้ำท่วม โอ้ยสิว่าจังไดดอกเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้โอ้ยแมนแมนควมแมนควมแมนอยู่บ่อนผ่านอยู่บ่นี่โอ้โหอีหลีเลยอีหลีเลยว้ายถึงว่าบ่เลิกตาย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 สิไปจังไดล่ะบัดนี้ฆ่าเจเดเลยบัดนี้ฆ่ากระหม่องเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากโซ่กล้องถือกล้องถ่ายรูปที่เราโต๊ะขี้ตมเละลงไปโลดโอ้ยพี่น้องเอ้ยตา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 ยไปทางไหนเนาะนี่เนาะไปหมองใดวะไปจังไหนเนาะบัดนี้เนาะนึกว่ามันบ่เลิกจุ่มลงไปเคิงขาเลยบาดนี้ไปจังไหนวะสิไปได้เนาะเนาะอืมโอ้ยจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยตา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 ย